พี ที ทำแต่เรื่องสดใหม่ พี ทีทำแต่เรื่องสดใหม่วันนี้มีดีลดีๆมาแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ Anna and Charlie พี ที Max Card พามาพบกับดีลดีๆอีกที่หนึ่งนะคะ Anna and Charlie สวัสดีค่ะพี่พิเชษ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เมนูที่มาแล้วต้องสั่ง
อันดับแรกเลยนะครับ ปลากระพงหลงรักนะครับทานแล้วจะกลมกล่อมมีทั้งแบบรสเผ็ดของพริกไทยดำปลากระพงกรอบๆราดสูตรซอสของเราเลยนะครับตรงนี้
ค่ะ อ๋อ อันนี้ล่ะคะจานนี้
อันนี้คือปลาแซลมอน สเต็กหมูคุโรบุตะ ยำปลาดุกฟู ต้มข่าไก่นะครับ มีความละมุนของตัวเนื้อมะพร้าวนะครับ สุดท้ายนะครับทอฟฟี่บานอฟฟี่แอนนาชาลีเป็นที่แรก ของเราเป็น non trans fat ด้วยนะครับ ไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเลย เราเป็นเค้กเนยสดนะครับบอกเลย
บอกได้เลยนะคะว่า สิบสี่ ปีของ Anna and Charlie นั้นไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่
ครับ
และถ้าคุณอยากทานอาหารที่เรียกว่า Mixed Culture แบบนี้นะคะ เพียงคุณถือ พี ที Max Card มานะคะ ก็สามารถที่จะรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ โดยรับจากคะแนนในบัตร ยี่สิบ คะแนนเท่านั้นเองค่ะ ยังมีดีลดีๆอีกหลายแห่งนะคะ เพียงแค่คุณเป็นสมาชิก พี ที Max Card ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก Mobile Application พี ที Max Card สามารถดาวน์โหลดและลงทะเบียนสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษดีๆจาก พี ที เชื่อมได้หลายที่ ดีลดีๆก็มีเยอะ